สมัยมัธยมต้นไผ่บล็อกโซเชียลมีเดียของคนในครอบครัวทั้งหมดเลย ต้นไผ่จะมี Facebook ที่คนในครอบครัวเป็นเพื่อนได้ กับ Facebook ที่คนในครอบครัวห้ามเป็นเพื่อน เพราะฉันจะลงรูปแต่งหญิงจิกวิก แม่เคยถามด้วยว่าทำไมไม่เปลี่ยนโปรไฟล์บ้างล่ะต้นไผ่ เก่ามากแล้วนะ ว้ายตายแล้ว ใครจะไปรู้ล่ะคะว่าฉันอัปเดตเทรนด์ตลอดเลย จิกวิกผมบ๊อบ จิกวิกผมยาว มีงานเทศกาลโรงเรียนฉันก็เปลี่ยนโปรไฟล์ตลอดนั่นแหละ ต้นไผ่ก็ไม่ได้รู้สึกผิด ไม่ได้รู้สึกแย่กับตัวเองนะ เรารู้สึกดีใจ รู้สึกปลอดภัยมากกว่าซะด้วยซ้ำที่ฉันบล็อกคนในครอบครัวไม่ให้เห็นสิ่งที่ฉันทำ ไม่ให้รับรู้ว่าเราเป็นตุ๊ด แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญเลยก็คือคุณครูบอกจ้ะว่าต้นไผ่อะเป็นตุ๊ด เอ้า ก็รู้แล้วนี่ ฉันจะต้องปิดบังไปอีกทำไม เราก็กลับมาเล่น Facebook อันเดียว แล้วก็ปลดล็อกญาติพี่น้อง ไล่ปลด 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 เขาเห็นก็แอด ไม่ได้ปิดบังเหมือนก่อนที่จะรู้ใช่ว่าต้นไผ่เป็นตุ๊ด ปัจจุบันนี้คนเสพโซเชียลมีเดียมากกว่าการที่จะนั่งคุยกับบุคคลตรงหน้าซะอีก มันทำให้ต้นไผ่รู้สึกว่า ก็ดีนะ ที่ต้นไผ่ปลดบล็อกคนในครอบครัว อย่างน้อยๆ ถึงแม้ว่าในชีวิตจริงเราจะคุยกันน้อยลง เขาก็ได้เห็นอัปเดตชีวิตของต้นไผ่ผ่านทางโซเชียลมีเดีย พูดไปแล้วก็น่าเศร้าเนอะ